โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมตัวอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ยังเล่นๆอยู่นะครับ <coughs> โอเคนะครับ มาครับ เอ่อผมเป็นเด็กนะครับ อยู่ป .ห้า อยู่นะครับ อ่าผมก็ตอนนั้นอะไรนะคลิปแรกผมนะครับนี่แหละผมก็พูดเล่นๆไปนะครับ เนี่ยรอไปครับ นี่โอเคเลยอืม
Oh, you. You're free to go. <laughs>
ดูไปนะ ครับ
Not really, but you've got a package. Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What?
ไปเสียง
Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. <laughs> I don't want to lose my job.
อ่ะทำไมต่อล่ะ
See you around. Free to go. <laughs>
อ๋อ อะไรนี่ เค้กเหรอ อืม น่าจะเค้กเนาะ เอาอะไรดีนี่ ผมก็เคยเห็นในคลิปแล้วนะครับ เกมเนี่ย แต่ผมไม่เห็นด่านนี้นะครับ อ่ะ ลองนี่ โทรศัพท์ เอากดไปดิ เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์กดไปดิ เออเดี๋ยวแป๊บ ค้าง ค้างเหรอ โอ้ย โอเค <sighs> รอนะครับ โอเค ได้ยัง เออ ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ออกไปเลยอืม เนาะ